สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งาน Revit 2020 ในส่วนของ Student Version นะครับ เราอยู่ในคอร์สเรียนของบ้านเดี่ยวชั้นเดียว นะครับผมในบทที่3นะครับ ในบทที่ 2 เราได้สร้าง ในส่วนของเสานะครับ ดูว่างานโครงสร้างขึ้นมาดู นะครับ ก็อยู่ในส่วนของงานฐานราก นะครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชม ในส่วนของงานฐานรากที่เราได้สร้างไป ก็จะมีในส่วนของฐานแผ่แล้วก็เสาตอม่อตัวนี้ขึ้นมานะฮะซึ่งถ้าเข้ามาดูในรูปนี้ ก็จะเห็นตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ ถ้าใครตามตั้งแต่ตอนแรกๆ จะเห็นว่ารูปแบบการสร้างสร้างง่ายๆนะครับ ไม่ยาก แต่ถ้าใครสั่งซื้อในส่วนของชุดเรียนจะมีแบบฝึกหัดให้นะครับ ผมจะมีแบบฝึกหัดให้ซึ่งเอาไปดูทีละบททีละบทกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ ผมจะมาที่ฐานรากนะครับ ซึ่งก็จะเห็นตรงนี้ ผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในตอนที่แล้วที่เราสร้าง รูปการตัดนะฮะรูป ตัดของ ฐานรากเนี่ยโดยปกติเดี๋ยวผมย้อนตรงนี้นิดนึง รูปตัดนะครับ มันจะดูตั้งแต่ในส่วนของฐานรากก็คือตรงช็อตนี้ นะครับช็อตนี้ลงมา แล้วทีนี้เนื่องจากว่า โปรแกรมเนี่ยมันตัดจากตรงนี้มันเลยเห็นเฉพาะเสา นะครับ ทีนี้เราทำการตั้งค่าตรง view range ใหม่นะครับ มาดูตรงฐานรากนะฮะ ไปที่ view range นะครับ อันนี้ ทบทวนนิดนึงกดไปตรง view range ผมให้ปรับเป็น -1 ก็คือให้มันตัดมุมมองลงไปประมาณ-10 เซนนะครับ ก็จะเห็นตัวฐานรากนี้ขึ้นมา แต่ถ้าน้องๆ test จากจุดนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น0ก็คือค่าเดิมของเขา apply เนี่ย เราจะมองไม่เห็นฐานแผ่อยู่ข้างล่างเลย นะครับผม แต่ถ้าเราใส่เป็น -1.1 นะฮะ -1 นะ apply ไปน้องๆก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ถ้าน้องๆกดโชว์ตรงนี้จะเห็น detail นะครับว่าตรงนี้คืออะไร ย้อนดูวิดีโอตอนที่แล้วได้นะผมจะไม่ พูดซ้ำกับตรงนี้นะฮะ โอเค ในส่วนของวันนี้เองเราจะมาทำการสร้างเสา งานเสา architect เสางานสถาปัตย์นะครับ ต่อจากส่วนนี้ อ่ะไปที่ ระดับดินเดิมนะผมมาที่ระดับดินเดิม ระดับดินเดิมเราจะมองไม่เห็นอะไร ระดับดินเดิมจริงๆ ก็จะเห็น มุมมองตั้งแต่ส่วนนี้นะฮะ ระดับดินเดิมก็คือตรงส่วนนี้ นี่นะครับ มันจะตัดตรงส่วนนี้ด้านล่างลงไปจะมองไม่เห็น ก็เหมือนกับยังไม่มีอะไรต่างๆ เราจะเอาเสามาใส่ตรงนี้ จากตรงนี้นะครับจะยาวขึ้นไป 4.6 เมตร ก็คือตรงนี้ 60 เซน 60 เซนเนี่ยเอามาเผื่อคานที่ผมจะใส่เข้าไปในส่วนของคอร์สเรียนนี้ก็จะมีอยู่ 2 หน้าตัดก็คือ มีทั้งหมดประมาณ 3 หน้าตัด หน้าตัดแรกตรงคานคอดินเนี่ยก็จะมี 55ไม่ใช่สิ 50 60 ส่วนในส่วนของระดับอาเสก็คือคานตรงหลังคาเนี่ยนะครับผมจะใส่ 40 นะครับ ที่เหลือน้องๆเอาไปปรับเอาไปประยุกต์ใช้เอานะฮะอ่ะไปที่ระดับดินเดิม นะครับผมมาที่ตรงนี้นะฮะก็เริ่มต้นเองถ้าเราอยากจะมองเห็นอยากจะมองเห็นคร่าวๆว่าเสาแต่ละต้นมันอยู่ตรงจุดไหนก็เหมือนเดิมครับ มาดูที่ตรงนี้นะฮะ ไปที่ view range นะครับ กดไปนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ระดับ0มุมมองอยู่ที่ระดับ0ผมจะปรับลงไปประมาณ ให้เห็นจุดเริ่มต้นของเสาก่อนของเสาตอม่อนะฮะผมจะปรับไปที่ -.7 นะครับแล้วลองกด apply ดูเราจะเห็นตรงนี้นะฮะเสา 45 คูณ 45 อยู่ตรงนี้กดโอเคไป นะครับเห็นคร่าวๆอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับโอเคมาดูต่อนะครับต่อไปก็จะเป็นการสร้างเสาไปที่ Architect กดที่ตรงนี้ก่อนหนึ่งครั้ง มาที่เสาผมเลือกใช้ คอลัมน์ Architectural ผม เลือกนะครับลองดูว่าจะใช้ตัวไหนอ่ะถ้าเป็นตัวแรกนะครับก็คือตรงนี้แล้วก็ไปที่ Edit Type ไปแก้ไขนิดนึง กด Duplicate นะครับเพิ่มหน้าตัดเสาขึ้นมาใหม่ผมจะใช้เป็น 0.20 นะครับคูณก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วกันคูณ 0.20 นะครับเคาะหนึ่งครั้งตามด้วย M ขอเป็น M ตัวใหญ่นะ โอเคจากนั้นกดโอเคไป นี่นะครับก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้นะครับ จุด2เปลี่ยนข้อมูลตรงนี้นะครับจุด2นะครับผม อ่ะ ตรงนี้ผมเอา by category ในกรณีที่ยังไม่ใส่ material นะในกรณีที่ยังไม่ได้ใส่ material เดี๋ยวเรามาใส่ใหม่นะครับผม C ตรงนี้ผมใช้เป็น C2 นะครับใช้เป็น C2 นี่นะครับใช้เป็น C2 นะครับตรงหัวข้อโมเดล นะครับ กดโอเคไป นะครับ นี่ก็จะมีหัวข้ออยู่ตรงนี้จากนั้นเราเลื่อนเมาส์มานะฮะเรามาวางในส่วนของการวาง เสาสถาปัตย์กับเสาโครงสร้างไม่เหมือนกันบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช้ on grid เหมือนเดิมนะฮะมันไม่เหมือนกันนะฮะคือกรณีนี้มันจะไม่มี on grid ขึ้นมาให้นะมันจะไม่มี on grid ขึ้นมาให้น้องๆก็ต้องมาวางใส่ตรงนี้ก่อนนะครับคือในปกติเนี่ยส่วน on grid เนี่ยเวลาเราเลือกแบบนี้ใช่ไหมฮะเราเลือกข้อมูลแบบนี้มันจะมี on grid อยู่ตรงนี้ อันนั้นในส่วนของงานโครงสร้างนะครับในส่วนของตรง structure เนี่ยนะฮะมันจะมีตรงนี้ขึ้นมาให้ซึ่ง track ไปตาม grid ได้เลยนะครับแต่กรณีนี้ไม่มีนะฮะ ผม copy ใหม่ นะครับวางเข้าไปก่อน วางเข้าไปก่อนตามตำแหน่งของเสาเดี๋ยวค่อยมาดูระดับความสูงนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูระดับความสูง จะให้น้องๆสามารถที่จะ recheck ได้นะครับคืออย่าเพิ่งไปพะวงกับตัวเลขที่เราจะต้องป้อนให้กับตัวโปรแกรมนะครับ เรียบร้อยนะครับผม กด Escape ออกไปนะฮะ กด Escape ออกไป แล้วไปดูที่ East นี่ครับ ตรงนี้เสามันจะโผล่ขึ้นมาสูงอยู่ที่ระดับนี้ นี่นะฮะ สูงอยู่ที่ระดับนี้ ก็คือชุดนี้ นี่นะครับ อันนี้เราจะเอามาใส่ในส่วนของคานอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะปรับให้เสาตัวนี้สูงขึ้นไปถึงระดับอาเสทำอย่างไร เราคุมตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขก็คือ อันนี้ก็คือเริ่มจากระดับดินเดิมก็คือตรงนี้ฮะ แล้วก็ top นะครับ น้องๆก็ปรับนะครับเป็นระดับหลังอาเส นะฮะ แล้วลองกด apply เสาก็จะสูงขึ้นมาให้ตาม ค่าที่เราป้อนไปที่ 3D ดู ก็จะเป็น detail ออกมาแบบนี้ นะครับผม เดี๋ยวในส่วนของการใช้งานโครงสร้างการออกแบบโครงสร้างเดี๋ยวผมจะให้น้องๆดูในกรณีที่บางท่านอาจจะอยากเปลี่ยนเสาเป็นเสาเหล็ก เสา beam เสาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ไม่ว่ากันนะครับผมประมาณนั้น เดี๋ยวกรณีนี้ก็คือการเซตค่าจากตรงนี้ ทีนี้น้องๆดูแบบนี้ เวลาที่เรามาปรับมุมมองนะครับ อย่างเช่นผมตั้งไปเป็น ไฟล์ก็คือค่อนข้างละเอียด แล้วผมไปที่ realistic เสาของเรามันเป็นเนื้อแบบนี้ นี่นะฮะ เสาของเราเป็นเนื้อแบบนี้ ถ้าในกรณีนี้เราอยากจะให้มันเป็นเนื้อคอนกรีตล่ะ สามารถใส่เข้าไปก่อนได้ไหมได้นะครับ ผมปรับไปที่ช็อตนี้ใหม่ นี่นะฮะ ผมเลือกคุมแบบนี้ฮะ นี่นะครับ เราจะเห็นโดยปกติเนื้อเสาที่อยู่ในลักษณะนี้นะฮะ ถ้าเราตั้งค่านะครับ ถ้าเราตั้งค่าในกรณีที่จะใส่เป็น material นะครับ เราสามารถเลือกอีกกรณีหนึ่งได้ อย่างกรณีนี้ถ้าเราคุมเข้าไปแล้วมันไม่มี ซึ่งบางครั้งถ้าคลิกไปที่ตัวหนึ่งอย่างนี้นะฮะ แล้วมันจะมีให้ตั้งค่า อันนี้เราสามารถตั้งได้ แต่ถ้ามันตั้งไม่ได้ เราต้องไปใส่ material ใหม่นะครับ อย่างเช่นคลิกไปที่ตัวนี้ หรือคุมไปที่ตัวนี้ กรณีนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ มาที่ปุ่มนี้ครับ เลือกใส่เลยครับ นะครับ กดไปที่ detail แล้วก็เลือกเป็น ส่วนใหญ่ผมจะใส่เป็น ตัวนี้นะฮะ คอนกรีต ขอเป็นตัวนี้ดีกว่า สีมันค่อนข้างสวยดี นี่นะครับ detail ก็จะออกมาประมาณนี้ กด apply โอเคไป กด apply ไป กดโอเคไปนะครับ ก็จะเห็นเป็นเนื้อออกมาแบบนี้ นี่นะฮะ คือบางกรณีสามารถคลิกตรงนี้แล้วมันจะขึ้นนะครับ ตรงนี้สำหรับfamily บางตัว แต่ถ้ามันไม่มีน้องๆต้องย้อนกลับไปที่ edit type เลย นะครับ ผมก็สามารถใส่ได้ คราวนี้ถ้าเราตั้งเป็น realistic นะครับ มันก็จะขึ้น detail เป็นออกมาประมาณนี้ นะครับ realistic นี่นะครับ ก็จะเห็น detail ออกมาประมาณนี้ นะครับผม อ่ะ โอเคนะ อันนี้ก็ เป็น detail ง่ายๆ ในส่วนของการใส่เสาเข้าไป สิ่งที่ต้องคำนึงถึงในบทเรียนนี้มีอะไรบ้าง น้องๆต้องทำความคุ้นเคยก่อน ภาพตัด ดูให้ดีก่อนนะครับ ว่าระดับไหนถึงระดับไหน view range คืออะไร นะครับ การที่เราจะให้ภาพโชว์ตรงนี้คือตรงไหน ไม่ต้องรีบครับ หลายท่านบอกว่าต้อง อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบ พื้นฐานนี่แหละสำคัญนะฮะค่อยๆเรียนไปแล้วน้องๆจะสามารถปรับใช้งานได้นะครับในบทถัดไปเราจะใส่คานเข้ามาอยู่ตรงช่วงบริเวณนี้คานเนี่ยนะฮะจะมีทั้งหมดอยู่3สไตล์การใส่คานก็เหมือนกันนะครับจำเป็นที่จะต้องมาสร้างเป็นไทป์ของเขาไว้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเจอกันในส่วนของ บทถัดไปนะครับน้องๆก็ฝากด้วยใครที่รับชมทางช่องทางของ YouTube ถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่เราทำการไลฟ์เนี่ยผ่านลงทางช่องทางของ YouTube มันก็จะแจ้งเตือนน้องๆให้อีกทีหนึ่งนะครับก็เข้ามาพูดคุยกันได้ส่วนใครที่ตามตั้งแต่บทแรกนะครับจะมีแบบฝึกหัด นะครับแบบฝึกหัดเราใช้รูปแบบการสร้างตั้งแต่แรกเลยนะครับมาส่วนใครที่สั่งซื้อเป็นชุดเรียนนะชุดเรียนก็อันเนี้ยเฉพาะอยู่แล้วเขาจะมีแบบฝึกหัดมี Family มีอะไรต่างๆให้อยู่ในนี้ นะครับผมตัวนี้จะจำหน่ายหลังจากสอนจบคอร์สไปนะครับแล้วก็จะมีอีกเล่มหนึ่งที่แนะนำก็คือเล่มนี้นะครับเป็นของอาจารย์ภานุพงศ์ปฏิสิงห์ นะครับผมเป็นเล่มที่ละเอียดมากนะครับผมมีเงื่อนไขหลายๆอย่างซึ่ง ควรที่จะซื้อเก็บไว้นะครับเป็นชุดหนังสือพร้อมกับวิดีโอนะฮะชุดหนังสือพร้อมกับวิดีโอนะฮะ รายละเอียดค่อนข้างเยอะมากใครที่สนใจก็สั่งที่เราได้นะครับผมสั่งที่เราได้นะฮะที่ห้องเรียนออนไลน์ที่กลุ่มห้องเรียนออนไลน์นะครับผมประมาณนี้โอเคเนาะเดี๋ยวจะเจอกันในส่วนของการสร้างคานในบทถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ